สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ลุงป้าน้าอาเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสมจิตอีกเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง ร้านเพิ่นตกแต่งสวยหรูพี่น้องเอ้ย ในแบบสไตล์ธรรมชาติ ธรรมชาติ นี่แหละพี่น้อง ภายในร้านเพิ่นก็มีการตกแต่งอย่างสวยหรู เกือบทุกร้านพี่น้องเอ้ย อยู่ฝั่งไทยเขาเจ้าเน้นเรื่องธรรมชาติเป็นหลัก บ่ว่าจะเป็นเนาะ หมู่บ้าน สถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็ร้านเล็กร้านน้อย อันนี้ก็ร้านลาบเป็ดอุดร ก็เพิ่นก็สร้างมาได้หลายปีแล้ว ค่อยต่อเติมไป เพิ่นก็ว่าจั่งซั้น แต่ก็ความสวยความงามเรื่องเป็นธรรมชาติ ธรรมชาตินี่สุดยอดพี่น้องเอ้ย ไป พากันเข้าไปเลาะชมในร้านเพิ่นเลย เด้พี่น้อง ร้านเพิ่นก็จกหนองใส่อีกพี่น้อง เป็นบ่อปลา เพิ่นเลี้ยงปลาไปพร้อม เพิ่นก็เลี้ยงปลาแบบธรรมชาติ ปลานิล ปลากินหญ้า เลี้ยงปลามาแล้วก็ขึ้นมาบริการแขกอยู่ในร้านนี้ ลักษณะแบบว่าเลี้ยงปลาขายหมุนเวียนเลยนะพี่น้อง โอ้ สูตรนี้น่าติดตาม อยากไปนำใช้อยู่ที่บ้าน สมจิตก็มีความฝันคือกันพี่น้อง ว่าถ้ามีทุนมีฮอนกลับบ้านไว้ตั้งร้านเล็กน้อยๆ ตั้งร้านขายของ ขายกับข้าว ขายหยัง ว่าสิเก็บเกี่ยวประสบการณ์ตอนมาอยู่ไทยนี้ ศึกษาหลายๆ อย่างเพื่อเอาไปปรับปรุงนำใช้ในชีวิตของสมจิตเองเนาะ หลังจากที่กลับจากไทยกะ ดอกไม้พี่น้อง ก็สิแม่นดอกหยังอันนี้เนาะ ร้านเพิ่นก็มีการตกแต่งแบบสวยหรูสไตล์ธรรมชาติ ธรรมชาติพี่น้อง ต้นไม้ ต้นไม้เพิ่นปลูกเอง ใหญ่แล้วพี่น้อง โอ้ย เข้ามาเย็นเย็น เหมือนอยู่ในกลางดงกลางป่า ร้านเป็ดอุดรเด้อพี่น้องเด้อ FC ทางอุดร บางคนก็อาจจะฮู้ร้านเพิ่นบ่ น่าจะเคยมาชิมรสชาติอาหารอีสานอีสาน มีลาบซกเล็ก ก้อยจุ่ม ซี้นเนื้อ แกง ลาบ อิหยังหลายๆ อย่างพี่น้องเอ้ย ในมุมมองสไตล์แบบอีสานอีสานอาหาร ถือว่าน่าอยู่พี่น้องเอ้ย มาสั่งอาหารแล้วก็นั่งกิน กินลมชมวิวไป นี่ อันนี้ก็ทางเข้าพี่น้อง ทางเข้าเพิ่นจะตกแต่งเป็นประตูโขงแบบเอาธรรมชาติเป็นตัวตั้งเลยนะพี่น้องนี่ เริ่มสิเป็นรูปเป็นทรงแล้ว เดี๋ยวเพิ่นสิแต่งจั่งใดกะในอนาคตน่าจะงามกว่านี้อีก นี่เพิ่นกำลังปรับปรุง บริเวณร้านเพิ่นก็มีทุ่งนาพี่น้อง แต่ตอนนี้น่าจะเพิ่นเก็บเกี่ยว เพิ่นไถมาไถทับไว้แล้ว ก็เลยบ่ได้เห็นความสวยงามของข้าว อีกบ่โดนเพิ่นก็อาจจะไถแล้วก็หว่านข้าว แต่ทุ่งนานี่ถึงงามสุดยอดพี่น้องเอ้ย สมจิตเคยมาเบิ่ง โอ้ เป็นอู่ข้าวอู่ปลาเลยดอนนี้ก็ได้ อันนี้เพิ่นเก็บเกี่ยวแล้ว เพิ่นกำลังเริ่มสิลงมือทำอีกแล้ว เพิ่นไถไว้แล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูใกล้จะลงมือปักดำนาแล้วเนาะ บางเขตบางพื้นที่ก็กำลังตกกล้าพี่น้อง เพิ่นปลูกต้นกล้วยผสมผสาน กล้วยก็หามาได้ก็ขายอยู่ร้าน หมุนใช้อะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นรายรับได้เบิด โอ้โห พี่น้อง หมากมี้พี่น้อง ธรรมชาติทั้งนั้น โอ้ ต้นน้อยๆ หนึ่งพี่น้อง เป็นดกแท้ ห้าหกหน่วย โอ้ สิได้ศึกษาบทเรียนในเมือต่อยอดอยู่บ้านแหละพี่น้องเอ้ย วิธีการปลูกพืช ต้นน้อยๆ แต่ได้มาก ได้ผลผลิต นี่พี่น้อง นี่เพิ่นก็ปลูกหางว่านจระเข้ ใบมะขี้หูด ใบนี่กะปลูกก็บ่ได้ซื้ออยู่ตลาดแล้วพี่น้อง นี่หัวข่า หัวข่า หัวสะไคร้ ต้นมะขามพี่น้อง มะขามหวาน มีบ่อน้ำอีกต่างหากพี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นเฮ็ดคักแท้พี่น้องเอ้ย สมจิตก็ศึกษามาไทยเนาะ มาก็เป็นมาครั้งแรกพี่น้อง มาไทย มาก็เหมือนมาเปิดหูเปิดตา มาเบิ่งพี่น้องชาวไทยเนาะ มาเบิ่งหลักการใช้ชีวิตแบบพอเพียง แบบมั่งคั่งยั่งยืน คือเขาว่าแหละ เมื่อก่อนก็เคยเห็นแต่ในโทรภาพที่สื่อไทยได้สื่อออกไป แต่อันนี้สมจิตมาเห็นตัวจริงก็ถือว่า โอ้โห บ่แพ้กันพี่น้องเอ้ย ความสวยงาม ตกแต่ง เน้นเรื่องธรรมชาติเป็นหลักพี่น้องเอ้ย สะอาดสะอ้างพี่น้องเอ้ย ร้านค้าก็ได้ นี่พี่น้อง มุมนี้ก็บ่แพ้กันอีก งามงาม เพิ่นเลี้ยงปลาอีก มีปลาหยัง ปลาหางนกยูงบ่ นี่พี่น้อง เพิ่นปลูกมะนาวอยู่ข้างร้านเพิ่นนั่นแหละ คือสมว่าเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจแบบผสมผสาน มีอ่างน้ำมะนาว มะนาวนี่กะเพิ่นปลูกแล้วเพิ่นกะขายอยู่ในร้านเพิ่นเองเลย ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนภายในร้านเลยพี่น้อง มะนาวเพิ่นก็บ่ได้ซื้อจากตลาดมาขาย เพิ่นก็เอาจากที่เพิ่นปลูกไว้นี่แหละขาย มะนาวก็งามๆ พี่น้องเอ้ย สมจิตก็คิดจะปลูกอยู่ได้เมือบ้าน เพราะอยู่บ้านก็มะนาวก็ส่วนหลายมันนำเข้าจากไทยจากเวียดนาม มันก็บ่ยากเกินควรเนาะพี่น้อง ถ้าพี่น้องคนใดมีบทเรียนอันดีๆ ก็สามารถแชร์ประสบการณ์ให้สมจิตแหน่เด้อพี่ สมจิตก็คิดอยู่เมือบ้าน แต่เรื่องเนื้อที่ดินก็หลายพี่น้องเอ้ย เนื้อที่ดินสมจิตอยู่บ้านก็พอได้เฮ็ดได้สร้างอยู่ แต่ว่าเน้นเรื่องประสบการณ์ วิธีทำหรือว่าบทเรียนนี่แหละ มันยังบ่ทันฮู้เลิกพอปานใดในการลงมือทำการเกษตร บางสิ่งบางอย่างเฮาบ่ฮู้รอบคอบนะพี่น้อง เฮ็ดไปมันก็ขาดทุน มันบ่โตตามที่เฮาวางแผนไว้ นาวกะดกขนาด มะนาว มีฮอดผักติ้วบ่ สำหรับให้ลูกค้ากินกับลาบกับก้อย มะละกอก็งามๆ พี่น้องเอ้ย เพิ่นปลูกไว้หน้าฮ้านเพิ่นก็ได้ นาลิง ร้านอาหารลาบเป็ดอุดร ประมาณนั้นแหละพี่น้อง ถ้าสมจิตอ่านบ่ผิดกะ บริเวณทางเข้าก็มีแต่เครื่องปลูกของฝังพี่น้องเอ้ย เป็นพืช สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าได้เรียนรู้หลายๆ อย่างเนาะพี่น้อง สำหรับสมจิต วิธีการตกแต่งร้าน หรือว่าการปลูกพืชในร้านแบบผสมผสาน การใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะพี่น้อง หลายๆ อย่างที่สมจิตได้เรียนรู้จากร้าน ชื่อเพิ่นชื่อร้านเป็ดอุดรพี่น้องเอ้ย พี่น้องชาวอุดรบางคนก็อาจจะฮู้เนาะพี่น้อง แต่ FC ทางอุดรได้เบิ่งก็น่าจะฮู้จักเพิ่นบ่หรือจั่งใด เพิ่นเน้นขายเรื่องประเภทแกง ประเภทต้ม เน้นเรื่องอาหารอีสานพี่น้องเอ้ย สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องเนาะ ชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้สมจิตแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ขอให้ FC อยู่ดีมีแฮง ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอขอบใจหลายๆ